สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง J Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพูดเกี่ยวกับซีรีส์จีนมธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ก็เป็นซีรีส์ที่นิยมกันอยู่นะคะ แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว 2 ปีก็ตาม วันนี้นะคะแอดก็จะพูดถึงเกี่ยวกับตอนบางฉากบางตอนในเรื่องที่แบบว่าดูแล้วมันสนุกอะนะ แบ่งออกเป็น 3 ตอนนะ ตอนแรกค่ะ เป็นตอนที่พระเอกนั้นแกล้งนางเอกให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้หน่อย ตอนที่2นะจ๊ะ ขี้หึง นางเอกได้พูดไปว่าใครได้เป็นภรรยาเจ้า เจ้าต้องขี้หึงมากๆแน่เลย ต่อไปอีกตอนหนึ่งนะคะ เป็นตอนที่พระเอกแกล้งนางเอกบอกว่าองุ่นมันหวานมากๆเลย เลยขอตั้งชื่อว่าองุ่นแสนหวานละกันจ้ะ อยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันนะ